ไม่ต้องเดาให้ยุ่งยาก เน็ตไอดอลดัง อัพค่าตัวแซงเม่อั้มคือคนนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาท์ออกมาว่า มีเน็ตไอดอลคนดังที่กำลังมาแรงสุดๆตอนนี้ ค่าตัวขึ้นแรงยิ่งกว่าราคาทองเสียอีก จากแรกเริ่มราคาอยู่ที่หลักพัน ผ่านไปไม่นานค่าตัวอัพขึ้นอย่างแพง เกือบแซงหน้าซุปตาร์ตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาไปซะแล้ว แถมบรรดาออแกไนซ์ยังกระซิบมาอีกว่า เน็ตไอดอลคนดังที่กำลังถูกพูดถึง คิดค่าแรงเป็นชั่วโมง ไม่ได้คิดเป็นงานงานเหมือนตอนที่เข้ามาใหม่ๆ ส่วนค่าเหนื่อยเบาๆ อยู่ที่ชั่วโมงละ สองแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้าสองชั่วโมงจะใจดีลดให้เป็น สามแสนห้าหมื่น บาทขาดตัว โดยในรายการข่าวใส่ไข่ มดดำได้บอกว่า ฉันไม่เชื่อ ฉันว่านางไม่รู้เรื่องเงินอะไรพวกนี้ แต่คนหักหัวคิวนางมีจริง เธอรู้หรือเปล่าว่านางไม่กล้านั่งเครื่องบินนะ นางกลัวนางชอบนั่งรถไฟ คือนางเป็นคนต่างจังหวัดจริงๆเลยแหละ